สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับรับทุกคนเข้าสู่ช่องGuy Guy Channel นะคะวันนี้ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ก้อยบอกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมา
อ่ะพ่อ แล้วมาทำอะไรของมันวะยังไม่ได้กินข้าวเช้า
วันนี้มาส่งนะคะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปอยู่ในรถนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา
อยู่ในรถค่ะ
ไหนจะอะไรนะทำขนม
ดูกันนะคะก็คือ วันนี้นะคะเราจะมา vlog 1 วันนะคะของตัวเองให้ได้ดูกันว่าวันนี้ไปเที่ยวไหนบ้างนะคะแต่แม่ช่วยพูดหน่อยค่ะ
วันนี้จะไปไหนบ้างคะก่อนอื่นก็คือพาแม่ไปฉีดยา
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาแม่ตุ๊กไปฉีดยากันต่อเลยนะคะ
ยาอะไรลูก
ฉีดวัคซีน
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่นะคะ
แล้วเดี๋ยว
ตลอดการฉีดตาตัวกาย
ไปฉีดแล้ว
ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไม่ตก ใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจะไปฉีดที่คลินิกศรีราชานะคะตรงศรีราชาก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าให้
ใช่ค่ะแม่ตุ๊กต้องไปฉีด
ตลาดนี่แม่ง
ดูเส้น
ฉีด
วุ่นวาย
ทาง
เสร็จแล้วจะไปไหนเดี๋ยวค่อยมาช่วงต่อไปเดี๋ยวมาบอก
ชิบหายไม่ไหวแล้วนะ
ก็ให้ดูเส้นทางหน่อยค่ะ
เส้นทาง จะดูยังไงจะเห็นไหมเนี่ยกล้องหน้าเนี่ย
รอคิวเหรอเนี่ย
ไม่ไหวบอกมาค่ะ
อ่ะป้าไหวโบกมือหน่อยป้าไหวอยู่ไหน
กาโบก
ข้างนอกมันจะเห็นไหมล่ะข้างนอกเนี่ย
เห็นไหมคะ
เอาโอเคค่ะมองไม่เห็นค่ะ โอเคนะเดี๋ยวค่อยเจอกัน
โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน
นี่
ไหนอยู่ตรงไหนเอ
แม่ฉีดมาแล้ว
่ย
ฉีดมาแล้วนะคะยาให้แก้ไข้หวัดใหญ่เรียบร้อยค่ะ ปลอดภัยค่ะ
ฉีดที่ไหนคะ
ฉีดที่แขนค่ะลูก
ต้องเจอค่ะ
ฉีดที่แขนค่ะตรงนี้
เราฉีด เราฉีดตรงคลินิกได้ค่ะชื่อว่าอะไรนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อคลินิก
ต้องถามพ่อ
นะคะต้องถามพ่อหน่อย นั่นแหละจ้ะอยู่ตรงศรีราชา
ตอนนี้เราไปต่อเดี๋ยวเราจะไปไหนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้ดูหน่อยค่ะ
ฮะ
ให้ดูเส้นทาง
ให้ดูเส้นทาง ดูอย่างไงเส้นทาง ดูไม่เคยเห็น
โอเคว่าค่ะ ทักทายอยู่คนขับรถ
ทางเนี่ย คนขับรถอยู่ทักทายแล้วแต่มองทางถนนไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทักทายคนขับรถน่ะ
ทักทายแม่แทน
ตัวนะคะใส่เสื้ออะไรครับว่าไม่ใส่เสื้อ
อย่าไปบอกเขา
บอกเขานะเดี๋ยวเขาเห็นเรานะคะก็เดี๋ยวจะไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
โอเค ไปไหนเดี๋ยวค่อยว่า
โลตัสชลบุรี
ไปโลตัสแล้วเหรอคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันที่โลตัส
ไปซื้อของที่โลตัสนะคะ
อย่าพูดนาน มันหนักยากถือแล้วมันเมื่อย
แล้วแขนเพิ่งฉีดยามาตาย
เออ
เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เอาค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่โลตัสชลบุรีแล้วนะคะแต่ว่าตามไม่ได้ลงไปนะทุกคนก็ตามไม่ได้ลงไปนะก็มีแต่ป้าไหวกับแม่ตุ๊กลงไป
ไหนอะลูก
ส่วนตาก็อยู่ในรถกับ
ป้าเลยนะคะก็ตอนนี้ ไม่จะขับเท่าไหร่เขาก็ลงไปซื้อของนิดๆหน่อยๆนะคะลงไปซื้อของเช้าแบบว่านิดนึงมาแล้วก็ค่ะก็แม่นอนอยู่ในรถกับป้าเลยสองคนนะคะโอเคเดี๋ยวเรารอป้าไหวกับแม่ทุกคนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะทุกคนโอเคค่ะเอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากโลตัสแล้วนะคะแต่แม่บอกเลยค่ะว่าจะซื้ออะไรบ้าง
ซื้อของเสร็จแล้วค่ะกำลังจะไป
เราซื้อของเสร็จแล้ว
หน้าโล
ก็จะมีใส่เสียใช่
ศรีราชา
นะคะใช่
ไปไหนนะลูก
เราจะไปตรงบริเวณตลาดว่าจะต้องไปซื้อของกินนะคะมากินกันที่บ้านนะ โอเคเดี๋ยว ไปติดตามกันต่อนะคะทุกคนโอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ สารภาพกันต่อ ตอนแรกนะคะเราว่าจะไป ที่ไหนกันเนี่ย
หน้าโล
หน้าโลบิสามของเราแต่ปรากฏว่า เราไปจุดไหนกันเนี่ย
เพราะเอไม่อยากกินกระเพาะปลาเลยแวะมาซื้อกระเพาะปลา พ่อเลยไม่ไปโลเลย
ได้ป่ะวะเนี่ยตรง
วันนี้ก็ ถือว่าคลิปสั้นวันนี้ก็มาค่ะบอกมาไม่รู้เรื่องมาแต่ว่าก็มีความสุขดีค่ะทุกคน ที่จะไปเข้าตลาดก็อยากจะออกมาบ้างโบบี้โบบี้บ้างอะไรแบบนี้นะคะชมวิวเนาะ
ใช่
ว่าใช่ไหมคะ
ออกมาชมวิว
เออนะคะก็โอเคมากค่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ออกไปอีก
<laughs> วันนี้วันแม่ อาจจะนะอาจจะเพราะวันแม่อาจจะไม่ออกก็ได้รถติดอาจจะออกไปวันมะรืน
แม่จะออกไปแบบเราไปแบบแถวขวดอน
อืม
อะไรแบบนี้
เดี๋ยวก่อนลอยเดี๋ยวก่อนลอย
อืม
แล้วพาป้าไหวมาด้วยป่ะ
มันไม่ไหวมันไม่ บอกพี่แก้ม
มาชมรถติดเนี่ยนะ
พี่แก้มทำโอพี่แก้มลงโอไง
นะคะก็ไม่ไหว นะคะโอเคก็ บอกว่านะคะคิดสั้นนิดเดียว ตอนแรกอะแต่ว่าจะลงไปมาเพิ่มด้วยนะแต่ก็ไม่ไหว
เออ แต่พ่อไม่ไหว
ก็ไม่ไหวก็
โอเค
นั่นแหละค่ะประมาณนี้นะคะเอาไว้เดี๋ยว เราก็จะมาบอกจะเปล่านะ
จ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
นะคะโอเคก็ ถ้าคือคลิปหน้าค่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องตามตาม channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บอกให้เราไม่ได้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ